สักทับฮอยผ่าตัดคลอด สวัสดีครับช่างนัทสักลายสว่างแดนดินจังหวัดสกลนคร มื้อนี้มาพ้อกับงานแก้ทับฮอยผ่าตัดคลอดครับผม แต่ว่าบางคนก็สิตัดตรงไปตามฮอยท้องอะนะครับ แต่บางคนก็ตัดผ่าตรงขึ้นมาหาสะดือครับผมก็บ่ฮู้ว่าเป็นแบบเก่าหรือแบบใหม่หรือว่าเป็นแต่ละหม้องครับก็บ่คือกัน ผมก็บ่บ่ฮู้คือกันครับ แต่ว่าลูกค้าคนนี้ เป็นลายตรงขึ้นไปหาสะดือครับผมน่าสิเป็นแบบ ผ่าแบบยุคเก่าหรือเปล่าครับนะก็บ่ฮู้คือกัน เพราะว่าหลังๆมาผมก็เห็นผ่าตัดลายลายขวางยาวมานะครับ อันนี้เป็นครีมลอกลายที่ผมใช้อยู่ครับ อันนี้เป็น น่าสิเป็นเดี่ยวครับผมภาษาอังกฤษ ก็ ใช้อันนี้เป็นประจำเลยครับผม ก็บีบออกให้มันทั่วแล้วครับ จุดที่เราจะ จะวางแบบลงไปก็ลูบครับผมลูบให้มันหมาดๆเด้อ ถ้ามัน แห้งเลยมันก็สิมันสิบ่ติดอะนะ ถ้ามันเยิ้มก็บ่ดีครับผม อันนี้ก็ mark จุดที่จะ สักไว้แล้วล่ะก็ค่อยวางลงไปครับเอาปากกาขีด mark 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 ไว้ ก็สิประมาณนี้ครับผมเพราะว่ากระดาษมันบางครับผมมองจั่งใดก็มองเห็น จุดใดที่มันติดบ่ติดเนี่ยเรามองเห็นเบิดครับกระดาษมันบาง กระดาษบางๆนี่ก็แถมมากับกระดาษลอกลายล่ะครับผู้ใดกำลังหัดสักนั่น ฉีกออกแล้วอย่าไปกำถิ้มถังขยะเด้อครับของดีเด้อครับใบเหลืองๆหั้นล่ะ ที่มันกั้นอยู่นั่นครับใบสีขาวเทิงๆนั่นก็ใช้ได้ครับผม อันนี้เป็นเทคนิคเส้นผมบังภูเขาเด้อครับอย่าไปกำถิ้มเด้อของดีเด้อครับเนี่ยเนี่ย ก็วางแบบได้ก็ประมาณนี้แหละครับ ก็เทคนิคที่ใช้มื้อนี้ก็สิเป็นเข็มเดินเส้นเบอร์ห้า ก็ใช้เครื่อง Thunder Road ครับเดินเส้นมื้อเนี่ย ส่วนไฟนี่สิใช้อยู่ หกจุดหก ครับผมเพราะว่าเครื่องนี่มันนับขึ้นเทื่อละสอง สี่ หก แปด สิบนะ ส่วนเข็มก็สิปล่อยประมาณ สองสาม มิลนี่แหละครับก็สีก็หลายเติบครับสีดำ สีม่วง สีชมพูมีสองเฉดครับสีแดง สีเขียวลึกแล้วก็สีเขียวสด แล้วก็สีเหลืองเข้ามาซอยอีกครับผม ส่วนสีม่วงนี่ก็ผมก็เอาผสมเอาก็คือเอาสีชมพูนี่ตั้ง แล้วก็เอาสีม่วงแป๊ดแล้วก็มาผสมกันให้มันบ่ให้มันม่วง บ่ให้มันม่วงคักนะครับบ่ให้มันออกชมพูนะ ก็คือให้มันเป็นสีม่วงแบบเฉดที่เห็นนี่แหละครับแบบเฉดงามๆไปเลยต่อไป หาลางสีผมก็ได้ผสมเอาครับผมเพราะว่า มันมัน บางภาพบางบางภาพนี่มันบ่มีตามขายตามท้องตลาดเดะครับสีนี่ก็คือ จั่งใดล่ะเราเฮ็ดให้มันแปลกๆไปเลยนะครับทำให้ไม่เหมือนใครนะครับมันจั่งจั่งงามว่าต่อไป สีนี่สิเป็นอีเทนอลเด้ครับผมอีเทนอล อีเทนอลแล้วก็เอออีเทนอลล่ะครับ <laughs> สีเขียวลึกๆขีเขียวหยังก็ ชื่อหยังผมก็ลืมแล้วอันสิเป็น Dark Red ขวดใหญ่ครับผม ตึงหยังตึงหนังยากแฮงครับ <laughs> เพราะว่าลูกค้าเพิ่นหนังท้องหลายนะครับ ก็ขออนุญาตบอกว่าไขมันเนาะครับมันมันหลาย มันก็ตึงหนังยากครับผม บวกกับจุดนี้มันใกล้ คนต้องหายใจเนาะครับมันก็พองแวบพองแวบ ก็เป็นอุปสรรคในการซักซักอยู่ครับผมเพราะว่า ซักมันก็ต้องนิ่งเนาะ จุดนี้มันก็โอ้ยมันอยู่หน้าท้องครับบ่หายใจก็บ่ได้เดะคนก็ได้ แล้วก็ตึงหนังยากอยู่ครับก็โอ้มีความยากขึ้นไปหลายระดับครับผม ก็ลูกค้าว่าสิสักอยู่ภูเก็ตพู้นเอ้ยเกาะสมุยพู้นล่ะครับแต่ว่าบ่มีเวลาว่าซั่นคาแต่เฮ็ดงานช่างนัทว่าซั่น พอดีได้กลับมาอยู่บ้านก็เลยมาสักกับอยู่ร้านกับช่างนัทนี่ล่ะครับว่าซั่นว่า เฮ็ดแล้วก็ว่าสิกลับไปวันที่สิบห้านะครับจักสิกลับไปบ่เบิ่งก่อนว่าซั่นช่วงนี้เศรษฐกิจบ่ดีว่าซั่นว่า ไปไปนวดครับผมไปนวดเฮ็ดไอ้ลูกค้าเพิ่นเฮ็ดงานนวด ก็ ที่สำคัญที่ขาดบ่ได้แล้วก็แฟนเพจแฟนตัวยงทุกคนทุกท่านเด้อครับผม ที่เข้ามากดคอมเมนต์เว้านัวหัวม่วนให้กำลังใจช่างนัทอยู่ตลอดเวลาเลยครับผมบ่ว่าจะเป็นแฟนตัวยงผู้เก่าผู้ใหม่ขอบคุณมากๆครับผม แล้วก็ฝากผลิตภัณฑ์ม่อนอิงดูแลหลังสักครับผม คันผู้ใดต้องการแบบว่าสักสักลายไปแล้วนี่บ่ได้มาสักอยู่ร้านก็ช่างครับสักไปแล้วอยากให้มันลอกเร็วนี่แนะนำม่อนอิงครับผมถ้าเซ็ดหล่วย แบบนี้ก็ถือว่าแล้วครับมื้อนี้เบิ่งเอาโลดครับ มิดจัดครับหอยพาโอ้ย ผลิตภัณฑ์ม่อนอิงนี่ช่วยช่วยลดอาการคันลดอาการอักเสบครับผม ช่วยให้ลอกมาได้ผิวสวยสุขภาพดี สามสี่มื้อนี่ลอกครับผมเร็วขนาดอยากให้ลอกเนี่ยบ่ต้องห่วงครีมม่อนอิงนี่ครับผม เดี๋ยวมื้อเจอกันอีกกับ ดวงเงาพระพุทธเจ้าครับผมสำหรับมื้อนี้กะ สวัสดีครับ